อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรครับนะ
ปรากฏครับ
ปลากดโอ้โหตัวใหญ่
ปรากฏว่าเป็นปลาอะไร
ตัวใหญ่มากนะครับ
ไม่ใช่ว่าปรากฏว่านะ
ไม่ใช่ปรากฏว่าแต่เป็นปรากฏจริงๆเป็นปรากฏการณ์นะครับปรากฏการณ์ธรรมชาติ นี่นะครับธรรมชาติสร้างสรรค์อาหารมาให้มนุษย์โลกของเรามีอะไรที่เป็น
แน่
โอ้ มารับหน่อยมารับหน่อยนี่ปลาเยอะแยะไปหมดเลย
บอกมาปลาคนเนี่ยนี่เว้ย
อ้าวไผว่างมาเอาปลาเนี่ย เอา อันอาจารย์สายันเศร้า มาซอยเอาปลาคืนแน่นี่ตายละเมื่อตาวะ จังน้อยก็สิมีผู้นอนคู่กับเสือสีเหลืองเนี่ยสีฟ้าเด้ บอกแล้วอย่าใส่เสือสีจัดกว่าหมู่ ที่หลังใส่สีดำสีหยังไปหุ่น
อาบนไหนจะปรากฏสูงงาม
ปรากฏว่า
ถ้าใส่ก็ใส่เข้มๆไปโลดอย่าใส่สีฟ้าสีเหลืองมันอันตราย
ครับมาปิ้งปลาให้
บรรยากาศของเรา เป็นน้ำสีเสือเลยอ้าว
อาบน้ำกัน
อันใดอีกล่ะนี่
ได้ทุกอย่าง
ย่างหยังเนาะครับ
ปิ้งปลาอีไทย
โอ้ปิ้งปลาอีไทย โอ้โห
จี้ปลาอีไทย
ครับผม
ปลาโดไง
ครับ
ปลาโดไงปลาคอไง ปลากดก็มี ปลาคุ้นไทยปลานางไทย
เอา
สู้ป่า มักปลาใดปิ้งกิน
ปิ้งเอาไว้ใกล้ๆเบิดเลย
เอามือเอานั่นปลาปลาสูตรก็มีบัดนี้
ปลาสูตรบ่โอ้ปลาเสือ
ปลาสูตรปลา
สวดที่คน
ปลา
เอา
ปลากา
ใส่เบิ้ง
ยวน 3-4 หีบครับ
เอา บ่
เอาไปก่อน
โอ้ยปิ้งปิ้งปิ้งโลด
เอาลงมาก่อนมันสิตาย
ปิ้งไปเลยต่อเนื่อง
ว่าเอาไปปิ้งรถไม่มีตัวขายอยู่
เอาไว้ซะก่อน
เน้นปิ้งอยู่เบิดปิ้งอีกบ่ยุหันกระไรหีอยู่
นี่ปลาสูตรปลากาปลาอีไทยแล้วก็ปลานางไทย
โอ้
เดี๋ยวจะปลามือเป่า
ตัวเก่าตัวเก่าตัวเก่า
ตัวเก่า โอ้ยเก่งเลยเก่งเลย
ตัวนี้เหรอ
โอ้ยจับเลย ได้ทุกโตเด้ได้ทุกรอบ นั่งไปทุกรอบได้ทุกรอบ
ตัวใหญ่หลายนี่ยังเอาบ่ทันออกอยู่
มันขายน้ำตีดัง
อันนี้จนเผาปีนครับวะ
โอ้ยปลาอันโคตรมางามแท้
โอ้ยหน้าตานี่คือคน
เป็นคนหาปลาเนาะ
หาปลาอีหลี ลูกแม่น้ำมูลอีหลี
โอ้ยปลากดตัวนี้มางามจ้ะ
นี่บ่ปรากฏงาม ชุดงามน้ำปลาตัวนี้นี่
นี่
โอ้ยตัวนี้มันสิหลายขีดอยู่ยาย
โอ้
เนี่ยตัวนี้
กิโลนี่แหละ
ผู้ลังคนก็ให้กำลังเอกกำลังใจ
กำลังใจประมาณ2 ขีดอยู่ดอกยาย
โอ้มันคือแดดนะ
ใส่ละคือจังลูกไปตึกเลิก
คุณน่ะอู้ยยายจอยเนาะโตงามปะลูก
จีเบิ่ง
แผนกเดินสายแทง
บ่แม่นเพิ่งขึ้นมาจากน้ำ
โอ้
เพิ่งขึ้นมาจากน้ำน้ำฟองน้ำฟอง
ถือหยังนั่นมันเป็นหลักฐานอยู่ดิ โอ้นะ นี่
ลิ้นพร้อมเอาตากล้อง
นี่พ่อตากล้องโอ
ตั้ง้แต่ถอดอันรองเท้าเพื่อเดียวว่าถึงใส่
กัดหน่อยทิ้งให้แน่ที่หลัง
ยากก็ย่ายใส่มัน
โอ้ยบรรยากาศ
เฮ็ดยังไงนั่นจริงบ่
แฮ
โอ้ย บ่อันที่ท่าอยู่เดี๋ยวนี้ ที่ท่าอยู่เดี๋ยวนี้มีสร้างตอมเป็นตะเบิงกโมเลย เขาก็ พื้นที่แห้งครับเขาก็บรรยากาศแถวนี้เลย <laughs> นี่ โอ้ยเอาอีกแล้วครับ
รุ่นเดียวกัน
โอ้ยมันเริ่มขึ้นแล้วนี่
รุ่นเลยนะ
นี่แหละครับปรากฏว่าครับ
เฉพาะมันโลด
อันนี้คือเจ้าของผลงานนะครับเจ้าของผลงานนี่นั่นนะนี่คือการหักยังครับ
หาเกียร์
โอ้ยพี่น้องครับ ถ้าเกิดว่าเงียงปักนี่ครับบ่ต้องเล่าเลยครับ ไข่นะ ไข่นี่3 มื้อ 3 คืน ขนาดตัวน้อยๆก็ยังจนแบบว่าเซ้งเลยนะครับ นี่ตัวใหญ่ซ้ำนี่นี่ก็โอ้โหนี่ก็ยังนี่ยังหักบ่ได้ครับต้องใส่อุปกรณ์ซอยนะครับนี่เห็นนะเรียบร้อยแล้ว นี่คือการหักเงียงนะครับ โอ้สุดๆครับ สุดยอดสุดยอด
มึงกาแต่มึงขี้
เอามาแม่เอามาแม่
มือมันตัง
รางวัลรางวัล รางวัลปลอบใจ
เนี่ยนะ
นี่
มีรับโลก
นี่ละเขาเรียกว่ารางวัลได้คนช่างฝัน
กระสั่งกระสั่งกระสั่ง
พี่ตัว
กระสั่งมันนะ
พี่ตัว
นี่เด็ด เด็ด
เอานี่
มันมีไฟบัน
ผมมันคนไม่มีไฟนะครับ
มีแต่ไฟในส่วงนะ
ไฟในซวง
มันคือเอิ้นผู้ที่ท่วงเสือก็
คนในน้ำมีไฟยังมาต่อยเนี่ย
คนในน้ำก็มีแต่อยู่ใน
บ่ลงได้อเฮ้ย
โอ้ยไฟ
นี่เขาจะต่อไปให้ยัน
อะไร เนี่ยสร้างที่พวกเด้มาเห็น
ยาสูบเป็นรถผู้ใดไม่หน่อย
ใช่เห็นปลา
หมวกแดงสะพาย
พูดก็จะสั่ง ตรงแข้งคือกัน
โอเค
นี่มึงปรากฏให้แม่อยู่นี่
นั่น เห็นเขาได้ปรากฏก็อยากว่าปรากฏเขาเดียวนี่เฮ้ย
ถือนะเอา
โอ้ยมวยใส่หน่อย
เอาถือไปเลยจะเอาปลาไปเอาปลาเดี๋ยวถือนู่นนะ ต่อให้
มึงเลยนะเด้อปรากฏเอา
แม่แม่นี่
เป็นบรรยากาศที่เอียงที่ คับคั่งแล้วก็พลุกพล่านพอสมควร นี่นะครับ เป็นกิจกรรมอีหยังที่สร้างความเชื่อมสัมพันธ์
เราขาวเฮีย
คือ
โอ้ยอย่าสูบเฮียเพราะเรากัน
เราก็เฮียพ่อจับสูบกับพ่อเฮีย
เอา
เอาตัวไหนเว้ย
สูบเฮียเพราะเรา
<laughs>
โอ้ยตอนนี้ โอ้ยวันนี้ โอ้ยมาเลย
หลายเทียเลยหลายเทียแล้วดิ
แอปกินเท่าอ่ะ
โอ้ยกินเท่าวันเลยอยู่
โอ้ย
ตามพ่ออันบ่ได้พากระแยงน้ำเขาดอก
เดี๋ยวรุดหมด
ขี่รถไปสองตัวน่ะออกจากแหเจ้าน่ะเดี๋ยวนี้
โอ้ยยังว่าซั่น เอาละวันนี้
เก่าจะหาข้าได้ไหมกินน้ำนะ
โอ้ยจู มันบ่แล้วหรอกเรื่องยากเรื่องยาก
ถึงตัวเจ้าของมันก็สิบ่รอด
มันยามันมาเล่นน้ำคนเดียวเด้
มันยังพาเราไปรับอีกเลย
ยังผู้ลางคนก็ยังนอนอยู่นะ <laughs> กำลังสิเปลี่ยนกำลังสิลอกขาบดอก นี่ ยอด อันนี้ก็สุดยอด อันนี้
ไปเท้าว่าสุดยอด
ยอดคือปลายเท้า
แต่ว่า คือจังหม่องเขานอนคือเบิ่งเบิ่งจังนึงเนาะ
จิ้มจิ้มกันนะไข่เต็มปาก เข้มบ่ บ่นัวโอ้บ่สม
มีไผ่ไว้อยู่ที่ไหน
แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว จะไข่เต็มปาก แซ่บเบิด
เป็นบรรยากาศ
บ้านนอกบ้านนอก
ปลาที่ว่าอยู่น้ำลึก
<laughs> อหย่างจังอมยิ้มได้เด้นะฮะ โอ้ย
โอ้ย ไปลงผัก